สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยว มาเดินเล่น บนเขา ในประเทศออสเตรียกันนะคะ บนภูเขานี้ สามารถขับรถขึ้นมาได้ ถึงบนเขาเลยนะคะ มาเดินเล่นบนสะพาน ชมทะเลสาบ ชมบรรยากาศยอดเขาสวยๆ ดอกหญ้าที่กำลังแย่งกันขึ้นมา ในฤดูจะเข้าฤดูร้อนนะคะ อากาศวันนี้ก็ประมาณ 20 องศา อากาศสบายๆ ค่ะ เดินเล่นบนภูเขาที่มีทะเลสาบกว้างใหญ่สวยงาม อยู่รอบภูเขานี้นะคะ ที่เห็นนั้นเป็นกำแพงเป็นเขื่อนค่ะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นน้ำในทะเลสาบ ฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำนะคะ เราเดินเล่น เราก็มาทานอาหารของประเทศออสเตรียเป็นอาหารพื้นเมือง หาอะไรดื่มเย็นๆ หวังว่าเพื่อนๆ คงมีความสุขกับการเดินเล่น ชมบรรยากาศทะเลสาบ ดอกไม้ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขไปกับธรรมชาติ ภูเขา ทะเลสาบ ดอกไม้ ถึงภาพจะไม่ชัดเจน แต่ใจเราชัดเจนเสมอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ